What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม ผมจะมาสรุปงานอีเวนต์นะครับ Puma X Porsche Dream in Color นะครับ ว่าในงานผมไปเจออะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันแบบเร็วๆเลยนะครับ ในงานนะครับ Puma Porsche Dream in Color นะครับ ผมได้เจอกับ Celebrity ดาราเน็ตไอดอล Influencer แบบโอ้โห มากหน้าหลายตามากๆนะครับ เอากันแบบว่าจำหน้ากันไม่ได้เลยนะครับ ในงานนะครับผมได้กินน้ำเปล่านะครับ Porsche Drinking Water นะครับ แล้วก็ได้เจอรถสุดหรูนะครับ สวยมากๆเลยครับ Porsche Macan นะครับ แล้วก็มี Taycan สีเขียวด้วยนะครับ เหนียวซับไปดิโคตรสวยอยากได้มากๆเลยนะครับไอ้รุ่น Taycan เนี่ยเห็นหลายคนไม่ทายนะครับ แล้วก็มีรถ Limited Edition นะครับ เป็น Porsche 911 Carrera GTS นะครับ และในงานนะครับก็มีบาร์เทนเดอร์นะครับจากทาง Johnnie Walker นะครับ รถมีกี่สีไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้หลายแก้วจ้า อีเวนต์นี้นะครับก็เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 30 ปีนะครับ Porsche Thailand นะครับ แล้วก็ได้ MC สุด hype นะครับ I'm Not Float นะครับ มา hype up ในงานอีเวนต์นี้นะครับ ผมเดินเข้าไปในร้าน Carnival เนี่ยก็ได้เจอกับสาวสวยทั้งหมด 2 ท่านนะครับ มี Grand The Star นะครับ น่ารักมาก ๆ นะครับ อีกท่านหนึ่งสุดเซ็กซี่เลยนะครับ ขวัญอุสามณีนะ oh my god มองกล้องผมด้วย มาพูดถึง sneaker ที่เปิดตัวในงานนี้กันบ้างนะครับ Puma Porsche CA Pro 911 นะครับ กล่องแบบสวยเวอร์นะครับ มาทั้งหมด 7 สีนะครับ ตามสีประจำวันเลยนะครับ มีวันจันทร์ Monday อังคารก็สีชมพูนะครับ จะเข้มๆหน่อยนะครับ ส่วนสีเขียวนะครับ ก็มาแรงนะครับ คนใส่เยอะมากนะครับ Wednesday นะครับพฤหัสก็คือ Thursday นะครับ สีส้มนะครับ โอ้ สีนี้ผมก็ชอบมากๆนะครับ ส่วนวันศุกร์ครับ สีน้ำเงินนะครับ เป็นน้ำเงินในโทนที่แบบดูเท่แล้วก็ดูหวานในสีเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ยังมีสีม่วงที่ผมรู้สึกว่าม่วงในครั้งนี้เนี่ยมันแบบเทาๆ ผมว่าคู่นี้น่าจะขายดีนะครับ แล้วก็สีแดงวันประจำเกิดของผมเองนะครับ วันอาทิตย์สีแดงแรงฤทธิ์นะครับ ก็บน tag ตัวรองเท้านะครับ จะมีเขียนชัดเจนเลยเป็น Sunday สีแดงนะครับ แล้วก็จะมี Color Code นะครับ ตอนแบบว่าซื้อรถ Porsche นะครับ 86D ผมว่ามันเป็น Color Code ในการใช้สีนะครับ แล้วก็มี tag นะครับ 30 years Porsche Thailand Edition นะครับ พิเศษสุดๆ ของประเทศไทยเลยนะครับ สีมันเยอะมากๆ เลือกไม่ถูกนะครับ ใครถูกใจสีไหนก็ไปเลือกกันเองนะครับ ในงานก็จบด้วยคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตนะครับ จากทาง Lazy Roxy นะครับ โคตรมันเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าโอ้โหแบบฮิปฮอปปิดงานนี่คือแบบสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วเขาก็ได้ใส่รุ่นน่าจะเป็นสีชมพูเนาะไม่รู้ว่า Lazy Roxy เกิดวันอังคารหรือเปล่านะครับ ยังไงใครเป็นแฟนคลับก็ไปเช็คกันให้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็วางขายแล้วนะครับ ที่ร้าน Carnival Puma Siam Center นะครับ แล้วก็มี Porsche Studio ด้วยนะครับ ไปดูกันได้เลยใครสะดวกที่ไหนไปดูกันได้ที่นั่นนะครับ ราคา 6,500 บาทอย่างที่บอก 7 สีนะครับผม เลือกตามสีที่ชอบเลยครับ สีสันสดใสมากๆนะครับ ผมบอกเลยว่าทุกคนต้องมีนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out ขอบคุณ Puma Thailand มากๆนะครับ ที่ชวนผมไปงานนี้มากครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ Peace out ของจริง ไปละ